สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ It's a Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่คุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเราเติ้ลต้าโน้ตแล้วก็อีกครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว โคตรง่วงเลย
ทำอะไรมาเมื่อคืนหนู
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็นอนปกติ4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้า ก็ครบตามจำนวนที่มันควรจะนอนต่อวันนะมันยังง่วงอยู่เลยอ่ะ
เหรอวะนี่ถ้าเป็นเติ้ลเนี่ยนะตื่น6 โมงเช้านี่คือโคตรสวรรค์เลยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสมองแล่นปรื๊ดยิ่งทำงานหรืออ่านหนังสือตอนเช้าด้วยนะโคตรฟินหลายคนเขาก็เชื่อกันว่า ตื่นเช้าๆเนี่ยแล้วทำงานเนี่ยมันมีผลดีกับชีวิตนะ
เห็นด้วยครับผมเนี่ยชอบตอนเช้ามากเลย ยิ่งเราแวกบ้านเงียบๆเลยนะบอกเลยว่าสวรรค์จริงๆ
ไม่จริงอ่ะ ผมอะนะสมองแล่นตอนกลางคืน ยิ่งช่วงดึกยิ่งเงียบๆเนี่ย ทำงานหลังตีหนึ่งตีสองเนี่ยสุดยอดเลย มันก็ต้องยอมแลกกับการนอนตะดึกตื่นสายอ่ะ ไม่งั้นมันจะนอนไม่ครบ8 ชั่วโมงเอา
เอ๊ะ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันเหรอวะมันควรจะต้องเหมือนกันสิมันควรจะต้องมีอะไรบางอย่างใช่ไหมที่เป็นจุดตรงกลางของเราที่มันเหมาะสมกับร่างกายและจิตใจของมนุษย์เรามากที่สุดใช่ไหมนะ อยากรู้ความจริงจังเบยคุณผู้ฟังก็คงอยากรู้สินะครับว่าคำตอบที่แท้จริงจะเป็นยังไงงั้นก็ไปรับฟังได้เลยครับกับคำถามที่ว่าการตื่นเช้าเนี่ยดีต่อร่างกายและจิตใจจริงหรือไม่กันเลย
หลายคนคงสงสัยนะครับว่าเราควรจะรีบนอนเพื่อตื่นมาทำงานตอนเช้ามากกว่าหรือสู้ถ่างตาจนเกือบเช้าให้มันงานมันเสร็จแล้วค่อยนอนดี อย่างผมเนี่ยรู้สึกว่าตื่นเช้าแล้วมีสมาธิมากกว่าไม่ค่อยวอกแวกแต่อย่างโน้ตเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ไหวหรอกตื่นเช้ามาสลึมสลือทำงานไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เออแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะผมขออยู่เงียบๆตอนกลางคืนดีกว่า
นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยผมก็แค่สงสัยว่าด้วยลักษณะงานที่แตกต่างกันของพวกเราหรือเปล่าเลยทำให้เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีรูปแบบการนอนที่แตกต่างกัน ก็เลยได้มีโอกาสไปลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ปรากฏว่ารูปแบบการนอนที่แตกต่างกันของพวกเราเนี่ยนอกจากมันมีผลมาจากพวกสภาพแวดล้อมเช่นถิ่นฐานสภาพภูมิประเทศมันยังมีผลมาจากยีนในร่างกายของเราอีกด้วย แต่ก่อนที่จะพูดถึงว่าแล้วยีนมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้บ้างล่ะเราต้องกลับไปพูดถึงความรู้วิทยาศาสตร์ม.ต้นเรื่องสมบัติเบื้องต้นของยีนกันก่อนดีกว่า ยีนเป็นสิ่งที่ใช้ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเอง แล้วทำไมต้องพูดถึงเรื่องนี้ล่ะต้องบอกเลยว่าในเมื่อลักษณะทางพันธุกรรมของคุณถูกถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ของคุณรูปแบบการนอนของคุณก็ถูกถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ของคุณเช่นกันถึงแม้ว่า จะไม่ได้เป็นแบบการถ่ายทอด 100% จากคุณพ่อคุณแม่คุณก็ตามนะ โอเค กลับมาเรื่องหลักของเราก่อนดีกว่า โดยในปี 2019 เนี่ยมีผลการทดลองพบว่ามียีนมากถึง 350 ยีนที่ส่งผลต่อรูปแบบการนอนของเรา ซึ่งพวกนี้แหละครับที่เป็นปัจจัยทำให้รูปแบบการนอนของประชากรของเราเนี่ยมีความแตกต่างกัน โดยรายละเอียดของผลการทดลองจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้อีกมาเล่าให้ฟัง part ถัดไปนะครับ
ก่อนจะว่ากันที่การทดลองนะครับ ผมอยากอธิบายสิ่งสำคัญที่ทุกท่านควรจะรู้เกี่ยวกับการนอนของตัวเองก่อนจะดีกว่า เคยได้ยินเรื่องนาฬิกาชีวภาพหรือ circadian rhythms กันบ้างไหมครับ มันคือลักษณะทางชีววิทยาที่เกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงของแต่ละคนที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพื่อควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน อุณหภูมิร่างกาย และที่เกี่ยวกับ episode ของเราเลยนะครับ ก็คือการตื่นและการนอน นอกจากนั้นเนี่ยทุกท่านเคยสังเกตตัวเองเพิ่มเติมไหมครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึก active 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 ที่สุดเลย ในขณะเดียวกันมันก็จะมีเวลาที่เรารู้สึกเปื่อยๆเฉยๆไม่ active ที่สุดเช่นกัน ลักษณะแบบนี้เนี่ยถูกนิยามในภาษาอังกฤษนะครับภายใต้คำว่า chronotype โดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ทำการทดลองเชิงสถิตินะครับ แล้วก็จากข้อมูลที่ได้จากการสำรวจพฤติกรรมการนอนของแต่ละคนเนี่ยจนสุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสามารถแบ่ง chronotype นะครับของคนเนี่ยได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่1นะครับ morning type หรือคนที่เข้านอนไม่ดึกมากนะครับ ก่อน 4 ทุ่ม 2 evening type หรือกลุ่มที่เข้านอนดึกจัดๆหลังตี 1ถึงตี 2และ 3 นะครับ intermediate type ก็คือคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง morning และ evening นั่นเอง แต่ว่าประเภทของ intermediate type เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่กึ่งกลางแบบ 50-50 ระหว่าง morning กับ evening เสมอไปนะครับ มันอาจจะเป็น 60-40 หรือ 70-30 ก็ได้ ไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพราะว่ารูปแบบการนอนของแต่ละคนเนี่ย มันก็มีความเฉพาะตัวมากๆแล้วเหมือนกับ DNA เราอะไรพวกนี้นะครับ เอาล่ะกลับมาที่การทดลองกันดีกว่า การทดลองนี้เนี่ยก็เกิดจากสมมติฐานที่ว่าใน DNA ของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยจะมียีนที่มีความสัมพันธ์กับ circadian rhythms และ chronotype ที่ส่งผลต่อรูปแบบการนอนของเราอยู่ โดยการทดลองนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการนำยีนของกลุ่มทดลองทั้งหมด 700,000 คนโดยประมาณ มาวิเคราะห์ในรูปแบบเชิงสถิติและชีวภาพจนสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ทดลองเนี่ยได้พบยีนที่มีความสัมพันธ์กับ chronotype หรือไทม์ไลน์ของการ active ในแต่ละวันของแต่ละคนเนี่ยมากถึง 350 ยีนด้วยกัน มากไปกว่านั้นนะครับ เขายังพบว่ามียีนที่สะท้อนถึง circadian rhythms ของแต่ละคนอีกด้วย แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างครับ ก็คือผู้ทดลองเนี่ยได้พบว่านอกจากยีนที่สัมพันธ์กับโคโนไทป์หรือรูปแบบการนอน มันส่งผลไปถึงสุขภาพจิตอีกด้วย และนี่เองก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่สำคัญต่อพฤติกรรมการตื่นนอนของแต่ละคน ที่บอกได้ว่าการตื่นเช้านั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลดีอย่างที่หลายๆคนคิดไว้
แล้วถ้าผมอยากรู้ว่าตัวเองควรนอนแบบไหนควรตื่นแบบไหนเนี่ยผมจะทำยังไงได้บ้างอะครับ
วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือคุณเนี่ยต้องรู้ตัวเองก่อน ส่วนจะต้องรู้อะไรบ้างนั้นเนี่ย คุณผู้ฟังจำเรื่อง circadian rhythms และ chronotype ที่เราเล่าไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ เจ้าสิ่งนี้แหละครับ ที่จะบอกว่าใน 24 ชั่วโมงของคุณนั้นเนี่ย ร่างกายคุณเป็นยังไง และคุณ แอคทีฟมากสุดและน้อยสุดในช่วงไหนของวัน โดยในปัจจุบันเนี่ย คุณผู้ฟังสามารถรู้จัก circadian rhythms และ chronotype ของตัวเองได้นะครับ ผ่านการทำแบบทดสอบตามเว็บไซต์ต่างๆที่มีอยู่มากมาย คุณผู้ฟังลองหาดูก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากได้ผลที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมั่นใจมากกว่านี้ ก็สามารถไปทำการทดสอบตามโรงพยาบาลต่างๆได้นะ ผมเองก็ว่าจะไปลองอีกเหมือนกัน ถึงการตื่นเช้าอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับเราอีกมากมายในการตื่นเช้าครับ ใช่ไหมโน้ต
ใช่แล้วล่ะครับ จริงๆแล้วงานวิจัยที่ผมจะเล่าเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาจากของอีกเนาะที่บอกว่า โคโนไทป์เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพจิตนั่นเองครับ โดยมีนักวิจัยจากหลายมหาวิทยาลัยชื่อดังเนาะได้ทำทดลองเรื่องนี้ กับกลุ่มทดลองกว่า 840,000 คนเลย โดยผลการทดลองนะครับได้กล่าวว่าการที่คุณเป็นคนที่ตื่นเช้าหรือเป็น morning type อะครับ สามารถลดปัญหาสุขภาพจิตได้ถึง 23% หรือถ้าจะเอาไปเทียบกับกลุ่มคนที่เป็น evening type เนี่ยก็จะพบว่ามีแนวโน้มปัญหาสุขภาพจิตน้อยกว่าเกือบเท่าตัวเลย ซึ่งทีมวิจัยเนี่ยยังได้กล่าวอีกว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของยีนที่อาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจ แต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆก็อาจจะส่งผลด้วยอาทิเช่นความสว่างของแสง ตารางเวลาการทำงาน ช่วงเวลาที่เข้านอน สิ่งเหล่านี้ครับล้วนส่งผลต่อสภาพจิตใจทั้งสิ้นเลย ซึ่งผลการทดลองนะครับยังได้อ้างอีกว่าคนที่ตื่นเช้าส่วนใหญ่จะสามารถทำกิจกรรมตามตารางเวลาของตัวเองได้ดีกว่าคนที่นอนดึกตื่นสาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนเพราะมันมีเรื่องของแสงสว่างในตอนเช้าเข้ามา หรือจะเป็นเรื่องของเวลาการทำงานที่เริ่มงานและออกงานตามเวลาทุกสิ่งนะครับล้วนส่งผลไปถึงสภาพจิตใจทั้งหมดเลยตามที่ผมกล่าวไป ดังนั้นนะครับมันก็สามารถบอกได้ว่าการที่เป็นคนนอนเร็วและตื่นเช้าจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเรามากกว่า แต่ทางทีมวิจัยก็ยังได้บอกอีกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงไม่สามารถบอกได้ว่า เวลาไหนเนี่ยดีที่สุดสำหรับเรา และปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยก็ส่งผลเป็นแค่ส่วนเล็กๆของการทดลองเท่านั้น ยังมีอีกหลายๆปัจจัยครับที่ส่งผลกับเรื่องนี้อีกเช่นกันครับผม
ก่อนที่จะสรุปเรื่องในวันนี้และจากกันไปนะครับ พวกเราก็มีคำเตือนสำหรับคนที่ต้องการตื่นเช้าหรือปรับวิธีการนอนก่อนนะครับ ทุกคนรู้โลกรู้นะครับว่าในฐานะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยการนอนน้อยในวันทำงานระหว่างสัปดาห์อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถห้ามมันได้ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยพวกเราก็เลือกที่จะนอนชดเชยในวันเสาร์อาทิตย์ในชนิดที่แบบว่านอนข้ามวันกันไปเลยนะครับ ในเมื่อวันธรรมดาต้องรีบเข้านอนตื่นเช้า วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ขอสักหน่อย นอนโคตรดึกตื่นโคตรสายเอาให้เพียงพอกับความเหนื่อยที่สะสมมาทั้งอาทิตย์ไปเลย พวกเราอยากจะบอกว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะครับ โดยมันมีงานวิจัยของคุณแพทริเซียวองจากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กออกมาระบุว่าการที่คุณเปลี่ยนรูปแบบการนอนของคุณเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญ เช่น ระดับคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้น ระดับอินซูลินที่สูงขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงของโรคอ้วน เบาหวาน และโรคหัวใจได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ การที่เราพยายามปรับตารางเวลาของเราให้กลายเป็นคนนอนตื่นเช้าเนี่ย จงอย่าลืมข้อที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือการนอนเช้าขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะจากนอนเที่ยงคืนตื่น 7 โมงกลายเป็นนอนเที่ยงคืนตื่นตี 5อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับผม ร่างกายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ปลื้ม จากผลกระทบดีๆเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องแย่เอา ซึ่งผลกระทบแย่ๆเนี่ยพวกเรา It's a Myth ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ อันตรายจากการนอนน้อยมีอะไรบ้างเนี่ยลองไปหาดูนะครับ อากูช่วยคุณได้
โอ้ว้าว เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมสรุปรวบยอดให้ฟังอีกทีนึงแล้วกัน การใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล มนุษย์เรามีต่างมียีนที่แตกต่างกัน บางคนมียีนที่กระตือรือร้นในตอนเช้า บางคนตอนเที่ยง บางคนตอนเย็น หรือบางคนตอนดึก สิ่งเหล่านี้นะฮะล้วนส่งผลถึงรูปแบบการนอนของเราทั้งหมด นั่นหมายถึงการตื่นเช้าอาจจะดีที่สุดสำหรับคนคนหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับอีกคนคนหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนกันไป เพราะฉะนั้นมันก็สรุปกันได้แล้วครับ กับความเชื่อที่ว่าการตื่นเช้าดีต่อร่างกายและจิตใจเป็นเรื่องจริง แต่แค่บางส่วนเท่านั้น ใช่ครับ การตื่นเช้าเนี่ยมันมีผลที่ดีต่อสุขภาพจิต มากกว่าการตื่นสายก็จริง แต่ความแตกต่างที่วัดผลได้จากการทดลองเนี่ย พวกเราก็เชื่อว่ามันชัดเจนพอแล้วว่าการตื่นเช้าไม่ใช่คำตอบของทุกๆคน และผลดีของการตื่นเช้าก็อาจจะไม่ได้จริงเสมอไป สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือการนอนให้ครบชั่วโมงที่ร่างกายต้องการ และรักษาความสม่ำเสมอของตารางการนอน เพื่อให้ร่างกายอยู่ในวัฏจักรที่ควรจะเป็น ซึ่งนั่นก็จะทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุลทั้งในส่วนของร่างกายและก็จิตใจนั่นเองครับ สำหรับ It's a Myth episode นี้ก็ขอลาไปก่อน episode หน้าจะเป็นอะไร ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ